สวัสดีครับผมวันนี้ก็ จะพามาดูที่ทำให้บวบนะครับ ทำที่ให้บวบเลยนะครับแต่ ที่ทำตอนแรกแล้วนะครับผมก็ได้มาเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มไม้นะครับก็จะพามาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมได้ ต่อเติมไปนะครับ เอามาปักเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปักบวบก็จะไม่ได้แม่เลยนะครับมันก็จะเลื้อยตามดินนะครับ โหนี้มันเริ่มเลื้อยนะครับ ต้นบวบก็เยอะมากเลยนะครับ แต่บวบนี้มันเลื้อยสูงมากเลยนะครับ ต้นอื่นเลื้อยยังไม่ทันเลยนะครับ ถ้าเราไม่ปักไม้มันก็จะเลื้อยตามดินแบบนี้นะครับ เราต้องเอามันขึ้นไปนะครับ ห้ามเลื้อยตามไม้นะครับ ที่ผมปลูกบัวก็ไม่ได้ ใหญ่มากนะครับ ประมาณสองเมตรนะครับเมตรครึ่งก็ได้นะครับประมาณเมตรครึ่งนะครับ ใครก็จะเอาไปทำตามก็ทำได้นะครับ มันก็เป็นค้างใหญ่นะครับให้บวบเลื้อยไปน้ำก็ออกลูกตามนั้นนะครับ ตอนนี้ผมใส่มูลไก่ก็เขียวเลยนะครับ มูลไก่ก็ช่วยได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่มีหมู พวก ปุ๋ยอะไรนะครับ แล้วเราก็มาคอยดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันโตกว่านี้นะครับ เดี๋ยวบางทีก็เอาไม้มาเพิ่มเติมเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ ให้มัน ได้เรื่อยนะครับเพราะว่า ต้นมันก็เยอะด้วยนะครับ แล้วมันก็แตกก้านมาใหม่นะครับ ถ้าผมปลูกก็นอกงานนะมันก็จะมีไก่เข้ามาเขี่ยนะครับ ไก่มันก็จะมาเขี่ยได้นะครับ ผมก็ต้องมาปลูกกันไหนนะครับ อย่างผมก็ดูแลง่ายด้วยนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในสวนนะครับ ก็รดน้ำง่ายๆนะครับ ก็พามาชม ที่เพิ่มค้างบวบใหม่นะครับ ก็ เพิ่มค้างบวบใหม่นะครับ เอาไม้มาปักนะครับ มาดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ก็มีไก่เข้ามาเขี่ยบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นยามเย็นนะครับ ที่มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน